เรียนคุณคุณที่รักของแผ่นดิน ใกล้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะนำความรู้ดีๆมาให้คุณ คุณคุณที่รัก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง อย่าสิ้นหวัง เราไม่ได้ทอดทิ้งคุณ คุณมีความหมายกับเรามาก เราสนับสนุนคุณมาหลายชั่วอายุคน ความพยายามของคุณกำลังจะสิ้นสุดลง จะได้รับรางวัลในเวลาอันสั้น ด้วยจิตวิญญาณของคุณ คุณได้เลือกที่จะขึ้นสู่โลก พร้อมกับโลกใหม่ที่รอคุณอยู่ และนั่นจะกำหนดยุคทองล่วงหน้า ต่อให้คุณพยายามมากแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถจินตนาการได้ ว่าโลกใหม่มิติที่ห้านี้เป็นอย่างไร และมอบให้คุณ ซึ่งเป็นระนาบแห่งความรักที่ไร้เงื่อนไขของหัวใจ คุณจะค้นพบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะรักผู้อื่นด้วยหัวใจ และไม่ใช่ด้วยความคิด นั่นคือคุณจะเลือกเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง หรือเป็นประกายแห่งสวรรค์ที่เป็นตัวเป็นตนทางโลก ในขณะนั้น คุณจะได้ทำความสะอาดพื้นที่สีเทาทั้งหมดภายในของคุณ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ คุณจะข้ามประตูสู่โลกใหม่ อย่างมีความสุข ด้วยความสุข คุณจะค้นพบความรักอันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง พรุ่งนี้ใกล้เข้ามาแล้ว และคุณสามารถเข้าถึงได้หากต้องการ แต่ขึ้นอยู่กับความรักที่คุณยอมให้ตัวเองแสดงออกมาก่อน ปล่อยให้แสงเข้ามารุกรานคุณ เติมและละลายพื้นที่เงาของคุณ หลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แสงสว่างแห่งโลกใหม่ จะมีส่วนร่วมในการเพิ่มระดับการสั่นสะเทือน และการดัดแปลง ดี เอ็น เอ เพื่อให้ยานพาหนะทางกายภาพของคุณเข้าถึงมิติที่ห้าได้ ในโลกใหม่ ชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กำลังรอคุณอยู่ ทีละเล็กทีละน้อย คุณจะพบกับความสามารถทั้งหมดของคุณ ที่ยังคงฝังอยู่ในส่วนลึกของตัวตน เช่นกระแสจิต การเคลื่อนย้ายมวลสาร และอื่นๆอีกมากมาย ในโลกใหม่นี้ ความเป็นคู่จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป เพราะจะไม่จำเป็นสำหรับคนที่เลือกในส่วนลึกของจิตวิญญาณของคุณ เพื่อก้าวหน้าและดำเนินชีวิตการขึ้นสู่สวรรค์ของโลก บรรดาผู้ที่เลือกและปรารถนาที่จะถูกเสียงไซเรนแห่งเงากล่อมต่อไป เพราะพวกเขาไม่ต้องการเอาชนะความกลัว พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปในอีกมิติหนึ่ง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าคุณจะสนิทสนมกันมาก และเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลาย อย่าเศร้าไป จำไว้ว่าทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะอย่างที่เราบอกหลายครั้งแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะเดินตามเส้นทางที่แตกต่างจากพวกคุณทุกคน ชีวิตคือนิรันดร์และต่อเนื่อง การเปิดเผยของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณประหลาดใจอย่างมาก หลายๆคนจะเริ่มสงสัยในทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม มันจะทำให้คุณมีความรู้ที่ดี อันที่จริง สิ่งที่จะถูกเปิดเผยแก่คุณในไม่ช้านี้ จะเกินความเข้าใจในสิ่งที่คุณจินตนาการได้ แต่นี่จะเป็นเช้าวันใหม่สำหรับโลกของคุณ คุณต้องเคลียร์การยกระดับขึ้นของโลก เพื่อที่คุณจะได้ผ่านระดับการสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงของความรัก ความสุข ความสุขที่ไร้เงื่อนไข นี่คือเหตุผลว่าทำไม การทำความสะอาดครั้งใหญ่นี้ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ จึงมีความจำเป็นและจำเป็น ทางเลือกของคุณในการเติมเต็มตัวเอง จะทำให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใคร คุณมาจากไหนในชาตินี้ และเพราะเหตุใด บรรดาผู้ที่ติดตามข้อความเหล่านี้ ก็เพราะพวกเขาปรารถนา และเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้วยกำลังทั้งหมดที่พวกเขาต้องการที่จะเข้าร่วมอย่างแข็งขัน ในการเลื่อนระดับของดาวเคราะห์ เพื่อเข้าสู่โลกใหม่ที่พวกเขาได้รับ ด้วยเหตุนี้ในเวลานี้ คุณจึงถูกขอให้มีส่วนร่วมในการทำความสะอาดพื้นที่มืดของโลก เช่นเดียวกับโซนภายในของคุณที่ยังไม่ส่องสว่าง คนส่วนใหญ่รู้และยอมรับว่าพวกเขาเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นให้พยายามทำสิ่งนี้ในตอนนี้ เพื่อชำระส่วนต่างๆของตัวคุณเองที่ขาดความสว่าง นี่คือวิธีที่ทุกคนจะเข้าร่วมในรัศมีแห่งความรัก ที่จะยกระดับพวกเขาร่วมกับประชากรที่เหลือไปสู่ระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น จะช่วยเร่งการเลื่อนระดับของโลกและมนุษยชาติ คุณอยู่ใกล้กับการเข้าถึงโลกใหม่ที่รอคุณอยู่มาก คุณเพียงแค่ต้องใช้ความพยายามอีกเล็กน้อย เพื่อทำความสะอาดส่วนที่มืดของคุณในระดับภายในให้เสร็จ ดังนั้นอย่ามองหรือคิดว่าสิ่งที่เพื่อนบ้านของคุณทำหรือไม่ทำ โปรดจำไว้ว่าทุกคนมีความเฉพาะตัว และมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยตนเอง อย่าตัดสินคนอื่น เพราะแต่ละคนมีวิวัฒนาการตามจังหวะของตน ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะได้สัมผัสกับโลกใหม่ก่อนคุณหรือไม่ อย่าเสียใจหรือแปลกใจกับผู้ที่เลือกจะจุติ เพราะพวกเขาได้ตัดสินใจออกจากโลกในระดับวิญญาณ พึงระลึกไว้เสมอว่าการไต่ขึ้นที่สูงในปัจจุบัน จะไม่อนุญาตให้คุณอาศัยอยู่บนโลกในอนาคต ช่องว่างจะมากเกินไป นั่นคือเหตุผลที่คุณเลือกที่จะเรียนรู้ชีวิตต่อไปบนระนาบอื่น จำไว้ว่าชีวิตเป็นนิรันดร์และไม่จำกัด เฉพาะตอนที่คุณกำลังประสบอยู่ ในแต่ละชาติ คุณสามารถสัมผัสระดับของชีวิตได้ ดังนั้นในระดับลึก คุณรู้ว่ามันไม่ใช่สายโซ่ของเหตุการณ์ที่สำคัญ แต่วิวัฒนาการของคุณอยู่ในเส้นทางของการดำรงอยู่ของคุณ เข้าร่วมกิจกรรมการสั่นสะเทือนครั้งต่อไป ผ่านการส่องสว่างของพื้นที่ที่มีแสงน้อยกว่าในตัวคุณ เป็นความรัก แสงสว่าง ต่างพากันฉายรังสี และทำให้โลกสว่างไสว สวรรค์ของคุณและของทุกคน บุตรธิดาแห่งโลกที่รัก จงอยู่ในความรักและส่องแสงสว่าง ฉันรักคุณ